ค่ะเราก็จะใส่สีใส่กลิ่นตอนนี้เลยนะคะ อันนี้สวยอะ <laughs> เวลารวมกันอย่างนี้สวยดีเนาะเป็นเส้นๆ เหมือนขนมจีน เส้นขนมจีนนะคะ ใส่สีเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสไลม์สูตร สมูท <laughs> สมูตตี้ครีมมี่มาชเมโล่นะคะ ชื่อยาวแล้วก็ไพเราะเพราะพริ้งมากๆเลยนะคะ ของน้องพิงกี้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะ พี่ภาจะแจ้งในคลิปนี้นะคะว่า อ่า <laughs> จะพูดว่าไงดี ใต้คลิปที่แล้วอะค่ะ มีคนดันคู่กันแบบว่าได้คะแนนเท่ากันสองคนนะคะ ก็คือน้องพิงกี้กับน้องอีกคนนึง พี่ภาก็เลือกเนาะ ก็เลือกคนใดคนหนึ่ง ทำใจลำบากมากๆ สูตรทั้งสองคนน่าสนใจมากๆ ถ้ายังไงน้องคนที่ไม่ได้มาแชร์ต่อนะคะ แล้วน้องๆช่วยกันดันด้วยเนาะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ กาวน้ำขุ่นค่ะ กาวน้ำขุ่นนะคะ ที โอ เอ ค่ะ กาวน้ำใสค่ะ นี่นะ กาวน้ำใส แล้วก็มีโลชั่นค่ะ โลชั่น โฟมล้างหน้าค่ะ คลีนแอนด์เคลียร์นะคะ โฟมล้างหน้า วิปโฟมจากอะไรก็ได้ เราก็มีอย่างเดียวค่ะ คิเลอิเนาะ พี่ภามีอย่างเดียวค่ะ แล้วก็กลีเซอรีนผสมน้ำค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราผสมใหม่วันนี้ก็สี่ต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ใกล้หมดแล้ว เราก็หาซื้อไม่ได้ด้วยนะคะ หมดทุกที่เลยอะค่ะก็สีและกลิ่นวันนี้เราจะใช้สีเหลืองแล้วก็กลิ่นกล้วยกันนะคะ เราก็จะลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ไม่ใส่ก็ได้นะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วิธีแรกนะคะ เราใส่น้ำ ไม่ใช่ เราใส่กาวน้ำขุ่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็กาวน้ำใส ห้าช้อนโต๊ะ เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ช้อนชาเดียว เราขอตวงแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ อ๋อ ลืมไม้พาย โอเค เราก็ต่อกันเลยนะคะ ด้วยกาวน้ำ น้ำอะไรเอ่ย น้ำใส ห้าช้อนค่ะ ห้าช้อนโต๊ะนี่นะ อันนี้ช้อนชาใช่ปะ มีแค่นี้เองอะ <laughs> นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่สีใส่กลิ่นตอนนี้เลยนะคะ อันนี้สวยอะ <laughs> เวลารวมกันอย่างนี้สวยดีเนาะ เป็นเส้นๆ เหมือนขนมจีน เส้นขนมจีนนะคะ ใส่สีเหลืองค่ะ สักนิดหนึ่ง สักหยดหนึ่งนะคะ ไหนคะ เป็นไงคะ โอ้ อันนี้จะเป็นกลิ่นกล้วยนะคะ มาชเมโล่กลิ่นกล้วยหอมค่ะ คนค่ะ หอมดีอ่ะ เหมือนกล้วยเลย <laughs> เหมือนกล้วยเลยก็เป็นกล้วยอะเจ๊พา ถูกต้องแล้วใช่ไหม โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่โฟมล้างหน้าหนึ่งช้อนชาค่ะ โฟมล้างหน้านะคะ หนึ่งช้อน แนวแนว เหมือนอะไร เหมือนอะไรให้ทาย เหมือนอะไรเอ่ย ใส่โฟมนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว ใส่โลชั่นสามช้อนชาค่ะ โลชั่นสามช้อน หนึ่ง สอง เอาไม่ลง อ่า มาสิ อ่ะ สาม โอเค กระเด็นไปนู่นเลยอ่ะ แบบว่าเร้าใจมากๆ นี่ทำสไลม์หรืออะไรคะ ปุดปาดปุดปาดมากๆเลยค่ะ เสร็จยางเราก็ใส่อะไร ใส่วิป วิปโฟม สามช้อนโต๊ะ หรือว่าสามปั๊มค่ะ เราจะใส่สามปั๊มนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอคนก่อน ต้องคนแรงๆไหม อ๋อ จบแล้ว ใส่อันนี้สามปั๊ม แล้วก็ใส่น้ำยาได้เลย อันนี้ต้องตั้งอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม แถม โอเค คนค่ะ ได้แล้วเราก็จะมาผสมน้ำยากันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้กลีเซอรีนหนึ่งช้อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะแย่งซีนเอาแบบนี้ กลีเซอรีนหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับน้ำเปล่าสี่ช้อนนะคะ จะหมดแล้ว ได้โปรดเถอะ หนึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำสี่ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ คนให้เข้ากัน
โอเคได้แล้ว แล้วก็มาถึงตอนระทึกกันเลยนะคะ เราจะลองใส่ดูนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ทำสไลม์ไม่ค่อยเป็นตื่นเต้น โอเค ได้นะ ได้ได้ได้ โห เหมือนจะเนื้อดีมากๆเลยนะคะ นี่ใส่ไปแค่นี้เองนะ เราไม่ใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราคนเลย ฟูๆเลยอ่ะ เหมือนพุดดิ้งพุดดิ้งยังไงไม่รู้อ่ะ แต่เหมือนจะแข็งเลยอะค่ะ เราต้องตีให้มันแรงๆ มีเม็ดเม็ดสีแดงๆอย่างนี้ด้วยนะ แสดงว่ามาจากโฟมล้างหน้าแน่ๆเลยพี่ภาว่านะ คนให้ทั่วๆเลยนะคะ คนแรงๆ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ ก็ไม่ติดมือด้วยนะ ไม่ติดมือด้วย เนื้อดีมากๆเลยนะคะ เหมือนมาชเมโล่เลยค่ะตอนนี้นะคะ สมูทตี้ก็คือความนุ่มแล้วก็ฟูของเขานั่นเองนะคะ เนื้อดีมากพี่ภาโอเคกับเนื้อมากๆเลยนะ <laughs> เนื้อดีค่ะ ดีเยี่ยม คือดีงามพระรามแปดมากๆค่ะ ก็เนื้อเหมือนจะเป็นพุดดิ้งพุดดิ้งใช่ไหม แต่ว่าเนื้อนี่แบบว่าแน่น เนื้อแน่น โอเค เรามาลองจิ้มฟินดูว่าเนื้ออย่างนี้จะจิ้มฟินไหมนะ ชอบชอบ
นี่ไง ข้อที่ให้มาถูกแล้ว
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ภาให้คะแนน <laughs> เก้า คะแนนครึ่งนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับน้องพิงกี้นะคะ คือเนื้อดีมากๆค่ะพิงกี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่แชร์สูตรสไลม์ดีๆ มาให้น้องๆได้ลองไปทำกันดูเนาะ น้องๆคนไหนมีสูตรสไลม์ดีๆของตัวเองก็อย่าลืมเก็บไว้คนเดียวค่ะ เอามาแชร์เพื่อนๆดูในใต้คลิปนี้ของพี่ภาได้เลยเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ภาด้วยเนาะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ